กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับคางบน ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวลาวโซ่ง หรือที่เรียกว่าไทยทรงดำ ชาวลาวโซ่งชอบอาศัยอยู่ที่ดอน เพราะน้ำท่วมไม่ถึง จึงอพยพมาตั้งหลักแหล่งที่ตำบลทับคาง เนื่องจากมีสภาพพื้นที่สูง จึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่าทับคางบน มีประชากร 214 ครัวเรือน 623 คน ครัวเรือนส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตร ได้แก่ ปลูกข้าวและพืชผัก นอกจากนั้นยังทำอาชีพรับจ้าง เนื่องจากในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ และมีการรวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพบ้านทับคางบน มีผลิตภัณฑ์ชุมชนได้แก่ ถั่วกรอบแก้ว พริกแกง หมอนฟักทอง และหมอนรองคอ การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับคางบน บ้านทับคางบนจัดตั้งเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี พ.ศ. 2555 ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงเมื่อปี 2557 มีผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ ด้านคณะกรรมการ มีการรับสมัครผู้นำทุกฝ่ายที่มีความสมัครใจมาร่วมเป็นคณะกรรมการ โดยปัจจุบันมีคณะกรรมการจำนวน 15 คน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับคางบน มีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีการแบ่งคุ้มจำนวน 6 คุ้ม ดูแลรับผิดชอบ 25-30 ครัวเรือน ได้แก่ คุ้มสันติสุข คุ้มหนองว่า คุ้มบ่อค้อ คุ้มหลังป้อม คุ้มวัดสวนสันติ และคุ้มสวนสันติ1 สมาชิกมีส่วนร่วมในการวางแผนขับเคลื่อนและติดตามการดำเนินกิจกรรม ทำให้การทำงานสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยมีการดำเนินงานดังนี้ การประชุมประจำเดือน มีการประชุมทุกวันที่ 5 ของเดือน พร้อมกับการประชุมหมู่บ้าน การทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี การตั้งตู้รับบริจาคไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน การตั้งด่านเฝ้าระวังการรณรงค์โทษภัยยาเสพติด จัดการแข่งขันกีฬาเปตองภายในหมู่บ้าน มอบถุงยังชีพ เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ สนับสนุนการประกอบอาชีพของผู้ที่ผ่านการบำบัดและเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างถาวร ออกเยี่ยมติดตามผู้ผ่านการบำบัดตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านสมาชิก การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีผู้สมัครเป็นสมาชิกด้วยความสมัครใจ ยอมรับในกฎกติกาของหมู่บ้านและร่วมกิจกรรมของหมู่บ้านเสมอ เช่น การประชุมประจำเดือน การแข่งขันกีฬาเปตอง ทั้งในและนอกหมู่บ้าน กิจกรรมตั้งด่านเฝ้าระวังของหมู่บ้าน รอยต่อระหว่างหมู่บ้าน และระดับตำบล การพัฒนาหมู่บ้านในวันสำคัญ การบริจาคสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกเดือน การทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวนครัวเรือนในหมู่บ้านที่เป็นสมาชิก บ้านทับคางบนมีครัวเรือนจากการจัดเก็บข้อมูลจปฐ.ปี 2566 จำนวน 214 ครัวเรือน เป็นสมาชิกทั้ง 214 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 100 ด้านระเบียบหรือข้อบังคับ มีการจัดทำระเบียบหรือข้อบังคับร่วมกันระหว่างคณะกรรมการและสมาชิก มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน ปิดประกาศไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยคณะกรรมการและสมาชิก มีการปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อบังคับอย่างเคร่งครัด ด้านกิจกรรมการเสริมสร้างความเข้มแข็ง เมื่อเริ่มดำเนินการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการประชาคมคัดแยกผู้เสพผู้ค้า เพื่อเป็นข้อมูลในการเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการแพร่กระจาย โดยรณรงค์เพื่อเฝ้าระวังและการมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องดังนี้ การประชุมประจำเดือน และมีการบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีการแจ้งข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ มีศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน และที่ทำการกองทุนแม่ที่คงทนถาวร โดยใช้ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเป็นที่ทำการ มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาและประดับธงอย่างเหมาะสม มีการประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม โดยในรอบปีที่ผ่านมามีกิจกรรมได้แก่ จัดให้มีการออกกำลังกายโดยการเต้นแอโรบิก การตั้งด่านเฝ้าระวัง การแข่งขันเปตองทั้งภายในและนอกหมู่บ้าน มอบทุนการศึกษาแก่เด็กเรียนดีจำนวน 3 ทุน ทุนละ 500 บาท เพื่อเป็นทุนตั้งต้นแห่งความดีงามให้กับเยาวชนในการทำความดีต่อไป มีกิจกรรมรณรงค์หาเงินสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง เช่น การจัดตั้งตู้รับบริจาคไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ และการระดมเงินสมทบกองทุนแม่เพื่อนำไปทอดผ้าป่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี การแสวงหางบประมาณอื่น ๆ เพื่อจัดกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยการแสวงหางบประมาณจากภาครัฐ ภาคเอกชน และทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อแสวงหากำไร ได้แก่ การขอรับสนับสนุนเงินทุนจากสถานประกอบการในหมู่บ้าน ในการจัดซื้อถุงยังชีพ เยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้าน การจำหน่ายเสื้อกองทุนแม่ นำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการแสดงข้อมูลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในศูนย์เรียนรู้และที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกิจกรรมผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ หอกระจายข่าว LINE และ Facebook ของคณะกรรมการแต่ละคนและของหมู่บ้าน การรับรองครัวเรือนปลอดภัยและมีหลักฐานเชิงประจักษ์ จากการดำเนินงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงให้ความร่วมมือตามโครงการ โดยจะไม่ค้า จะไม่ขาย จะไม่เสพ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด และได้มีการรับรองครัวเรือนปลอดยาเสพติด หลังจากนั้นคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับคางบน ได้ใช้การประชุมของคณะกรรมการดำเนินการรับรองครัวเรือนปลอดภัย และมอบธงครัวเรือนสีขาวปลอดยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งศึกษาดูงานและมีการบันทึกในสมุดตรวจเยี่ยม กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านทับคางบน ได้ต้อนรับเจ้าหน้าที่สำนักพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สำนักงานปปส.ศึกษาดูงานการแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน และการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยชุมชน ด้านการเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีคณะกรรมการเบิกจ่ายเงิน โดยมอบหมายให้คณะกรรมการ 3 คนเป็นผู้เบิกจ่ายเงินได้แก่ นายชาญณรงค์ พูลนาม นางสังวาลย์ พินิจกุล และนายยุทธนาเพ็งพันธ์ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันและตรวจสอบได้ เป็นการทำรับจ่ายคงเหลืออย่างง่าย จัดทำบัญชีงบดุล งบกำไรขาดทุนเป็นประจำทุกปี และติดประกาศไว้ณที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการเก็บรักษาเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน ฝากไว้กับธนาคารออมสิน ปัจจุบันมีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชีจำนวน 50,994 บาท 77 สตางค์ ด้านรางวัลที่ได้รับด้านการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการประกวดกองทุนแม่ดีเด่น เมื่อปี พ.ศ. 2565 จังหวัดเพชรบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการประกวดกองทุนแม่ดีเด่น เมื่อปี พ.ศ. 2566 จังหวัดเพชรบุรี รางวัลชนะเลิศประเภทกลุ่มองค์กรชุมชนแกนหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2566